สวัสดีครับผม
ผมขายกกแตครับวันนี้ครับ
ครับอยู่ผมส่องแทนกกกล้วยนะครับ
อะไรอีก โอ้ของไงเลยโอ้ถอยถอยถอย สู้กล่อง
บริษัทใหญ่เลยค่ะ ช่องนี้บริษัทใหญ่
โอ้ครับวันนี้ มาบุกขายกกแต่ครับ
ครับผมก็อยู่นี่แหละครับเพิ่นมาหาครับ
โอ้บ่ได้มาโดนนะ
เพิ่นมาหาครับ อันนี้ก็ไม่ออกครับเพิ่น
แต่งงาน
สวัสดีครับ
แต่มันมีคอนเทนต์ไหมเพราะว่าขายแต่เลย
โอ้
คิดว่าได้ทางเลย
กับพี่โจนะครับ ผม
หน้าร้ายครับ
นี่เบิ่งไปเบิ่งอันแม่ป่าเพิ่นก่อน
ก็ต้องไปเฮ็ดหยังอยู่
เบิ่งแม่ป่าเพิ่นก่อนครับผม โอ้
แม่ป่าผมโอ้ย
นี่นะครับ
เอ้ากล่อง
แต่น้ำตาลอ่ะหาน้ำตาลให้
โอ้ครับ
ไอติ๊กต็อกนะครับ
น้ำตาล
โอ้แม่ป่า แม่ป่าโซ่ฝีมือเองเลยตัว
คนเมืองมาหลายหรอกครับอาศัยภาพคมนะครับ
จับดราม่า จับดราม่าเหรอ
คนลงมาได้กันครับแต่อาศัยลงไว้ครับ
นี่จะรีบจะไปแล้วจะรีบจะไปแล้วรีบดูเลย แต่ใจรีบไปยูทูบเลยค่ะเร็ว
เพิ่นกำลังตำบักฮงนะครับ
สิบาย ตำบักหุ่งครับพี่น้องครับโอ้ย
นะครับเบิ่งเบิ่งนะครับ
กล้องเขาลงมาได้หรอก
มาแล้ว
โอ้ยเหงื่อกันเลย
แล้วต้นจะสามคนจะลงได้
เนียน
นี่นะครับ
แม่ป่าคอยเอาอีกแล้วครับเฮ็ดสู่กินมีว่าสิพาไปวานปุ๋ยโอ้วานของแนวโซ่อีก
เดี๋ยวเพิ่นพากันเลยครับ
ลงแล้วพี่ลิน
ทายคือกันนะครับ
ผมจะไปแคปช็อต
ว่าสิไปวานปุ๋ยครับมันนี้ก็ได้บ่ได้ไปครับฝนตกก่อน
ต้องปั่นเลย
ไอ้ตำบักหุ่งเนาะ นี่เอามือจะสั่นที่
กล่องจะเลิกบาท กล่องจะเลิกบาทจะมาถ่าย
ฮะ โอ้ยไอโฟนนะครับ
แค่นอนอาเลยแค่นอนอา
แค่นอนมาบ่โอ้ยถอยก่อนถอยยาวก่อน
ไปเจอห้องแถว
เจอของแท้เขาแล้ว บ่เป็นหยังครับลงไว้อยู่ครับ ว่าตำบักหุ่งก็คือมือสั่นแถวบ้าน
สั้นตัวข่อยเขิน เขินอะไรย่างตอก
ไม่ออกข้ามไปไม่ออกข้ามมาซอยอยู่บ่
แล้วอย่างตอก
ยังมาเขินข่อยขอ
ข่อยก็เขินเจ้าตัวละจะมาอยู่ไกลข่อยเนาะ ข่อยคิดว่าเจ้าเนี่ยข่อยจะมาเล่นน้ำเจ้า
มายามขายกุ๊กแก่เนาะ
เจ้าคือ
ครับเพิ่นมาเยี่ยมมายามไก่ตั้งแต่ครับผมอยู่นี่ครับเพิ่นมาเองนะครับ
ผมบ่ได้มาโดนนะครับ ผมพี่น้อง ตั้งแต่แต่งงานพุ่นนะครับ มาเทื่อหนึงก็บ่ได้มาเลยค่ายากเวียก อันเพิ่น แม่ป้าเพิ่นพาไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่เนาะเดี๋ยวก็ อันไถนาเดี๋ยวก็หว่านข้าวบ่ว่า อันไปเบิ่งเข้าซื้อหรอกครับเฮ็ดนำบ่เป็น
ขายอย่างเดียวซุ่มเฮา
แม่นขายอย่างเดียวครับ โอ้ยตำบักหุ่งก็ใส่เอาใส่โคกแล้วอู้ขาด บ่ได้นี่เกือบบ่ทันได้นี่ โอ้ ใส่บัดนี้ เอาลงแบบเอาตีนขีบแล้วนั่งใส่คักๆเลยนะ
อืม
โอ้ แซ่บจังเลยครับ
ไปหาแม่ออกคำก่อน คุณนาทิ้งเสียบที่คุณ
ระวังเด้อ ระวังแม่ออกคำลอยหลังเลย
แซ่บแล้วบ่ครับ
บ่แซ่บบ่
น่า
นี่ตอกกันเพิ่นยังครับ
ตกมาโลด
ฮะ
ไอ้ตกมาโลดฝนนั่น
ทางนี้ก็หมู
เอ้ยยังนี่
อ้ายสิพาอันแม่ออกไปอันไต่อึ่ง
โอ้ พาแม่ออกข่อยไปไต่อึ่งอีก
เออ
โอ้ กะคลิปนี้จัก 3 นาที 4 นาทีก็พอนะครับเนาะ มันสิไฟมันหนักแฮงนะครับ เพราะว่าสิไปถ่าย MV กัน
ก็เตรียมกระโหลงฝ่าวเด้อครับเด้อ MV เพิ่นก็ถ่ายอยู่ครับ
เพราะว่าสิไปถ่าย MV อยู่ครับ โอ้โห
แซ่บบ่วะ
โอ้
ตำบักหุ่ง
ตำบักถั่วบ่ครับ
ตำบักหุ่ง นี่ ที่แม่ป้าว่าสิแซ่บเนาะบ่า บ่แซ่บนี่ต้องหันมาทางนี้ โอ้
มื้อนี้มาตำบักหุ่งให้ไก่ค่ายกกแต้กินนะมื้อนี้ บ่ฮู้ว่าสิแซ่บบ่แซ่บ บ่แซ่บก็ว่าแซ่บบ่เนาะ
ว่าแซ่บเอาก็ได้ครับ
บ่แซ่บก็บ่เป็นหยัง ข่อยสิอดกินเอาเองดอก
ไม่
นี่ นี่
ปากเจ้ากินน้ำตาลมาบ่คือหวานแท้
ร้าน
เจ้านั่นน่ะพาข่อยหวาน
เรียกว่าตอกกับอันที่เราว่าหมก
ชิมเบิ่ง ชิมเบิ่ง แซ่บอยู่
เอามะเขือเทศให้เราชิมเลย
เอามะเขือเทศเนี่ย
เรามากินมะเขือเทศแห้งเลย
แซ่บบ่
โอ้โห
มันจะป้อนอีก
เอ้ย
สุดยอด เอา
แซ่บอยู่
เอาสิมาเถอะเนี่ย
อ่ะ คลิปนี้ก็
เอาไปแล้วบ่
เพียงเท่านี้นะครับเนาะ
เอาไปแล้วบ่
ครับ
ไปไว้เนี่ย
หนักครับ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งนะครับ
ขอบคุณม่วนกันครับผม
ได้เส้นมันสุดท้ายต่อครับผม สวัสดีครับ
เอาซิมเบิ่งแม่ออกคำ